ตัวใหญ่แม่งพอมาแล้วพอเข้าใกล้แล้วมันก็หายลงไปเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยกระบอกล่วง <laughs> กระบอกล่วงน้ำไอ้เหี้ยปลาก็โดน เหี้ย กระบอกล่วงน้ำ ถึงไหม
โอ้ไม่ถึง
เหี้ย
กระบอก
ปลาปลาก็โดน
กระบอกล่วงน้ำปลาก็โดน เกี่ยวไม่ติด
โดน ไอ้เหี้ยเกี่ยวไม่ถึงอีกไอ้หนุ่มถึงไหม
ไอ้หนุ่มถึงไหมของกูไม่ถึงอ่ะ
นี่ปลาวิ่งเข้าป่าแล้วเนี่ย ปั่นกระบอกกันเมื่อยเลยทีนี้กู ดูปลาเขาเข้าป่าไปแล้ว เย็ดเค
เกี่ยวแล้วนี่ไง
จะหลุดอีกไหม ไอ้ห่า
โยนโยนสายโยนลูกดอกไป
นี่ปลาเข้านี่เลย
เข้าเสาแล้ว
โอ้ย
เออ
แล้วปลาบานเลยด้วย
โอ้โห
จะเกี่ยวติดไหมเนี่ย ดูเลยหนุ่มนู่นนู่น
เหวี่ยงไปได้ไหม
ข้างหลัง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปล่อยหรอกเหวี่ยงแค่เหวี่ยงเหวี่ยงไปเฉยๆ เฮ้ยเกือบแล้ว นั่นน่ะลากกลับมาอ่าเรียบร้อย ขอบคุณครับเรื่องยาวเลยทีนี้ผมอ้าว
เอาปลาก่อนเอาปลาก่อนนั่นน่ะดึงใหญ่เลยปลา
<laughs>
รถไฟดิ รถร้อน
แล้วสายผมโอ้ยเหี้ยตัวก็ไม่โต โอ้โห ตัวไม่โตเท่าไหร่ด้วย อืม โอ้โหบัดซบตัวก็ไม่ได้โตเท่าไหร่เลยกระบอกกูล่วงไปซะงั้น เหี้ยหรอนึกว่าตัวใหญ่ <laughs> ยิงกันยิงกันซ้ายขวาเลย <laughs> เดี๋ยวผมปั่นก่อนผมปั่นก่อน
โดนทั้งสองคนไหมเนี่ย ไออ่อนนี่หว่าอ่อนไม่ได้
เฮ้ยจะถอนแล้ววะ <laughs> ไอ้เหี้ยมันถอนมาได้ไงวะน่ะ เห็นเปล่า
ไม่ร้อนเว้ยบอกว่า
จะถอนแล้วนะ
ไม่ได้ยุด
ติดเงี้ยงอยู่ถอนไหมวะ ไม่ต้องทำหรอกมึงนะถอนก็ช่างแม่งเอาใหม่
เงี้ยอยู่ไม่ถอนหรอก
ติดกระดูกหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยตรงเวลายืดมาเนี่ยแล้วมันจะแวบเนี่ยเอ้ยเหี้ยอย่าดิ เอา ไอ้เหี้ย เกือบถอนนั่นรูมันออกแล้วนะ อะไรของกูวันนี้ยิงปลากระบอกร่วงมั่งจะถอนมั่ง เฮ้ยหลุดหลุด เฮ้ยถอน ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหลุดพอดี โอ้ยเหี้ยไม่โดนว่ะ เปิดกล้องรอไว้ก่อนเลย กำลังมา กำลังมากำลังมาเอาหายเหี้ยพอเข้าใกล้แล้วหาย กำลังมากำลังมา กำลังมากำลังมาเหี้ยคัดยากด้วยอ่ะไซส์มันสูสีสูสีกันหมดเลย รอให้บิดข้างไปอีกรอบนึง บิดข้างไปฝั่งนู้นอีกรอบ บิดข้างไปอีกรอบนึง ไอ้ตัวไกลต้องเสือกตัวสวย นี่ เกี่ยวปากมาเหมือนตกปลาเลยอ่ะ <laughs> เหมือนตกปลาเลยอะเกี่ยวปากมาดูดิ โอ้ เฮ้ยอย่าหลุดนะเว้ย เอ้ยไอ้เหี้ยปากยู่เลย ไอ้เหี้ยแทงแทงขากูอีกโอ้ยเหี้ยทิ่มขากู เอาขาไปดัก โอ้บัดซบ อย่าหันหน้าไม่ยอมหันข้างเลี้ยวเลี้ยวออกหน่อยสิวะ เลี้ยวออกหน่อยสิวะ ไม่ยอมเลี้ยวโอ้ยเหี้ยหายเลย อะไรวะ หายไปเลยมันมีตัวดีอยู่ตัวหนึ่งเมื่อกี้ หายเลยมุดเลย มุดไปโผล่ไหนวะ มุดไปโผล่ฝั่งนู้นแน่เลยวะ ไอ้ฝูงข้างเนี่ยตัวดีเมื่อกี้ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งมุดพอเข้ามาใกล้มุดเฉยเลย มุดไปโผล่ฝั่งนู้นแน่เลย มันหนีมันหนีฝั่งนู้นมาฝั่งนู้นสี่แล้วนู่น
โอ้ครึ่งโลไม่โดน
ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่โดนไม่โดนอาตาโดนแล้วเชื้อแล้ว
<laughs> เปลี่ยนเชื้อแล้วเปลี่ยนเชื้อแล้ว
จะหลับนะอย่าหลับนะหัวก็เริ่ม
โอ้ยเหี้ยไข่ มันอ้วกออกมามันไข่นี่ว่า มันไข่ โอ้โห เอออ้วกออกมาเลย โอ้โหไม่รู้ว่ามันอมไข่ นั่นไงกูว่าแล้วมันติดพันกันบอกกูเริ่มโดนแล้วก็จะโดนแล้วทีนี้ <laughs> โดนไหมเนี่ยแต่ทำไมมันมันเบาจังวะ
โดนดิ สายวิ่ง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 
โอ้ย แน่
ว่าจะมองของท้าโดนโดนตัวใหญ่ของนี้
แน่ <laughs> ตัวใหญ่
เออใช่
ใหญ่กว่าตัวนี้เยอะ
ใหญ่
ตัวใหญ่ของนี้ไม่ได้มองมองจะมองตา
ถามไหม
<laughs> ถ้าทำนี่เละเลยนะ <laughs> โอ้ยตัวใหญ่ๆก็ไม่โดนอะเขาหรอก
นี่ก็ใช้ได้โอ้ไซส์ก็สวยอยู่
<sighs> ภูมิใจ
นิดเดียวเนี่ยตา
เออมินเหรอ
เออมินหัวนิดเดียว
<laughs> ไม่เป็นไรที่แข็งที่แข็ง
ที่แกะที่เหนียวเนี่ย
<laughs> ที่แข็งร่วงบุ๊ <laughs> ที่แข็งที่แข็งบอก
เมื่อเช้าก็ลงโบ๊ะไปตัวแล้วไม่ใช่เหรอ อย่างเงี้ย
<laughs> โอ้โหแผลสวยมาก โอ้แผลสวยมากแผลสวยมากกลางกระบาลครับผมตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะนี่ครับผลงานของเราวันนี้นะครับ วันนี้ช็อตยิงได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าเป็นงานสะพานนะครับคนเยอะผมยิงไม่ทันเขานะถ้าเกิดมัวแต่กดกล้อง <laughs> ก็ต้อง กดมั่งไม่กดมั่งครับอาจจะได้ช็อตยิงมาไม่เยอะนะครับผม แต่ว่าหมานอยู่นะครับนี่ครับผม แปดแต้มครับวันนี้พอได้ทอด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับคนสองเลสวัสดีครับ